เรียกว่าออกอาการเดือดจัดเลยนะครับสำหรับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่ล่าสุดออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องของคดีแตงโมนิดาโดยมีการฟาดเดือดไปถึงเบิร์ดแฟนของแตงโมหรือว่าที่หลายคนรู้จักกันในชื่อของเบิร์ดเทคนิคครับว่าเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าไม่เคยคิดจะช่วยมุดหัวอยู่แต่ในกระดอง
แต่วันนี้ผมต้องการตามเบิร์ดเทคนิคเพราะสามปีแล้วมึงเป็นลูกผู้ชายเปล่านะเป็นแฟนแตงโมมึงไม่เคยออกมาแสดงความกล้าหาญเลยนะครับมึงเงียบบอกเพราะมึงติดของหวานอ่ะกูรู้อยู่แล้วนะแต่วันนี้ไอ้เบิร์ดเทคนิคมึงต้องออกมาแล้วมันถึงเวลาที่มึงต้องออกมาแล้ววันนี้ขอบอกมึงนะว่าไม่มาก็ต้องไปเอามึงมาจนได้แหละเดี๋ยวจะให้ดีเอสไอไปเอามาจนได้
เขาอาจโดน เขาอาจโดนข่มขู่ไหมคะก็เลยกลัว
ไม่รู้แต่ว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสามกุมภากุมภาไอ้ยี่สิบสามกุมภาหกห้ากติกโทรหาแตงโมที่ภูเก็ต ไอ้เบิร์ดเทคนิคอยู่ด้วย
อ่าฮะ
มันต้องรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไร
อืม
รับงานอะไร นะแต่ถ้าวันนี้ยังเป็นลูกผู้ชายจริงรักแตงโมจริงมึงต้องออกมาให้ปากคำกับดีเอสไอไม่ใช่มึงอยู่หดหัวอยู่ในกระดอง นะ วันนี้อยากจะบอกถึงเบิร์ดเทคนิคเลยว่าขออนุญาตหยาบสักวัน เพราะว่ามันเหลืออดแล้วผู้ชายส้นตีนอะไรวะ ไอ้ห่ามึงบอกมึงรักแตงโมรักอย่างงู้นรักอย่างนี้แต่มึงไม่เคยออกมาช่วยแตงโมเลยถึงวันนี้สามปีแล้วยี่สิบสี่กุมภาครบสามปีมึงแสดงความกล้าหาญความเป็นลูกผู้ชายของมึงที่มึงบอกมึงรักแตงโมนักหนาเนี่ยมึงมาให้การกับดีเอสไอพรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ก็ได้มีคนรอสอบปากคำมึงอยู่ โอเคไหมแฟร์
จริงๆพี่อาจติดต่อเขาได้ไหมคุณเบิร์ตน่ะพี่อาจ
ติดต่อไม่ยากหรอกถ้าจะติดต่อ นะ
แล้วได้ได้ได้โทรคุยไหมหรือว่า
ผมไม่เคยเจอตัว
อ่า
ขนาดชื่อจริงนามสกุลจริงยังไม่หาไม่เจอเลย รู้แต่ว่าเบิร์ดเทคนิค เออแต่ผมรู้แต่ว่ามีคนบอกผมว่าเขาติดของหวานแค่นั้นเอง นะแล้วก็เขารู้จักคนบนเรือ
ล่าสุดครับเบิร์ดเทคนิคแฟนของแตงโมก็ออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี Story ว่าคือทาง ดี เอส ไอ ยังไม่ได้เรียกผมเข้าไปคุยยังไม่มีจดหมายส่งมาแล้วเห็นข่าวว่าผมไม่ให้ความร่วมมือกับทาง ดี เอส ไอ ผมเลยขอออกมาแจ้งว่าผมยินดีอย่างมากยินดีให้ความร่วมมือกับทาง ดี เอส ไอ และผมก็ได้โทรไปแจ้งทาง ดี เอส ไอ แล้วเรียบร้อยครับขอบคุณมากๆครับขณะเดียวกันครับในเรื่องของทางภาครัฐครับวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวมาจากนายภูมิธรรมเวชยชัยครับซึ่งเป็นรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาที่มีตำรวจและนักการเมืองเข้ามาพัวพันหลายรายว่าถ้ามีอะไรที่มันชัดเจนว่ามาพัวพันเราก็จัดการตามกฎหมายแต่ถ้าให้ลงลึกในรายละเอียดก็คงต้องให้ฝ่ายปฏิบัติทางตำรวจต้องสอบสวนและข้อเท็จจริงก็มาจากหลายส่วนเหลือเกินก็ขอให้มีการดำเนินการไปก่อนถ้ามีปัญหาชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับใคร ในฐานะที่ตนกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะจัดการเต็มที่ไม่ให้มีปัญหาตอนนี้ให้เป็นหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ไปหาข้อมูลหลักฐานก่อนส่วนถ้าเกี่ยวพันกับตำรวจหรือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของใครแล้วค่อยมาจัดการใช่หรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าขอดูข้อสรุปในกระบวนการยุติธรรมก่อน